หมอเดวโพสต์ถึงกรณีหนึ่งจักรวาลดราม่าเดือด กรณีของโปรดิวเซอร์นักดนตรีชื่อดังอย่างหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรม กับพฤติกรรมการแสดงความรักต่อลูกสาวในวัย 9 ขวบ จับพุงจับก้นกอดจูบทำเอาชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์ติดแฮชแท็ก #หนึ่งจักรวาลขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียวละค่ะ ต่อมาเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษทุกคน และบอกว่าจะระมัดระวังลงภาพในโซเชียลมีเดีย ล่าสุดหมอเดวรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดวปรีปาตี กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นผอ.ศูนย์คุณธรรมก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดราม่าของหนึ่งจักรวาลระบุว่า มีผู้สอบถามความเห็นกรณีเทรนด์ทวิตเตอร์ แฮชแท็กบุคคลดังที่เป็นคุณพ่อแสดงความรักกับลูกสาว ด้วยการล้วงจับลูบคลำขณะเรียนรู้ด้วยกันนั้น โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยวเดวทรีปาตีแฮชแท็กกรณีนี้ไม่สมควรกระทำโปรดเข้าใจด้วย ทัศนคติที่ว่า ลูกไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ที่อยากจะทำอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่พ่อแม่ต้องรู้ด้วย เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องปกป้องคุ้มครองอยู่รอดปลอดภัย ได้รับการพัฒนาและสามารถอยู่ร่วมในสังคมได้ สิ่งที่ไม่กระทำนี้ไม่เหมาะสมได้แก่ 1. ไม่เคารพศักดิ์ศรีของลูก 2. พ่อขาดการฝึกฝนให้ลูกเกิดการเรียนรู้ sense of property ด้วยการนำภาพลงในสื่อโซเชียลโดยไม่กังวลถึงผลกระทบ ต่อลูกสาวผู้ถูกถ่ายภาพ แม้ว่าจะยินยอมก็ตาม 3. เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องสอนให้ลูกรู้จักการปกป้องคุ้มครองตัวเอง จากภยันอันตรายลักษณะคล้ายคลึงที่อาจเกิดขึ้นได้ และควรฝึกให้ลูกสาวมีสภาวะเข้าสู่วัยรุ่น ที่สรีระจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงต่อไปในไม่ช้า เพื่อปกป้องตนเองมากกว่าการใช้เหตุผลเพียงเพราะว่าแสดงความรัก 4. เป็นการละเมิดสิทธิเด็กและยิ่งนำลงสื่อสาธารณะแฮชแท็กเป็นสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง 5. สุ่มเสี่ยงต่อการเกิด sexual harassment ที่ต่อไปข้างหน้าเด็กอาจจะนึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งอาจจะเกิดความเสี่ยงต่อตัวเด็กในภายภาคหน้าได้อย่างไม่คาดคิด 6. เด็กจะอยู่ร่วมในสังคมที่ใกล้ชิดลำบากมากขึ้น #บันทึกหมอเดววันที่ 26 เดือน 10 ปี 2564 ท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมการแสดงความรัก